ด้านการขายไฟการค้าปัญหาบ่มีหยังเก็บสตังค์สินทรัพย์น้องรับเอามาแล้ว เจ้านายหัวใจเปลวมีแนวใดให้อายว่า ผมสิเฝ้าศึกษาพัฒนาให้รอบรู้เต็มใจสู่เพื่อเจ้านายต่อครับ
ว้า <laughs> ท้องผา แม่นท้องผาเบาอีหลีเบาอีหลีเดี๋ยวนี้ล่ะ
เอา บอกอีหลีแหละเนาะไอ้ทรง
เอา ไอ้ละคิดต่อท้องผาพอแห้งละสันเดชเดี๋ยวนี้ท้องผา
สิให้ท่องผาเฮ็ดจังได้ไอ้ทรงจังจิตเสือว่าท่องผาน่ะฮักไอ้ทรงอีหลี
เมาอยู่นี่ท้องผานะฮักไอ้ทรงสันติเดี๋ยวนี้
ฮักแล้วเนาะ
เอา ท้องผา คันท้องผาฮักไอ้ทรงอีหลีนะ มันก็มีแนวพิสูจน์อยู่เด้น้องหลา
พิสูจน์จึงได้ละไอ้ทรง
แนวพิสูจน์นะท้องผา ท้องผากะนี่หอมแก้มพี่ส่งหน่อยส
โอ้ยิ ว่าเฮ็ดไปทัวเนาะข้าอยากให้เขาหอมแก้มเจ้าของก็ต้องรับตาก่อนตัว
เจ้าของเสียเขารับตาสันติเดิน
แมนครับ
เอาท้องผาคันรับตาแล้วไอ้ทรงจะได้เห็นหน้าท้องผาหรือ
โอ้ยนิดเดียวเข้าเดียวรับตาข้าวหนึ่งเนาะไอ้ทรงเนาะ
ให้รับตาอีหลีทีเดียวเนี่ย
แมนรับตาข้าวเดียวข้าวเดียว
รับก็รับ
อ่ะ หนึ่งสองสาม
โอ
แลกลิ้นได้บ่
้ยท้องผากะจักไม่เข็ดอีหยังเนาะไอ้ทรงกะเขินท้องผาได้เดินเนี่ย
ไอ้ทรงกระได
ฮะ จุบปาก
จูบปาก
ก่อยบ่ท่านได้แปลงฟันนอนหัวก็ตื่น
ไอ้ทรงเมื่อเนียนท้องผาไม่เรื่องเสือน้ำไอ้ทรงอยู่เด้
ท้องผามีแนวสีเบา
แมนมานางกรท้องผาที่มีเรื่องสิเว้าสู่ฟัง คือว่า ในตอนนี้น่ะ ท้องผาเดมาคัดหนีกสินไอ้ทรงเพราะว่าท้องผากับพอน่ะเป็นหนี้ไอ้ทรงอยู่ ไอ้ทรงพ่อสิปลดหนี้ปลดสินในท้องผาได้หรอบ่
ท้องผาเอ้ยอันเรื่องนี้เรื่องสีน่ะมันบ่ยากดอกในเมื่อท้องผานั้นบอกว่าหักไอ้ทรงแล้วแต่ว่าท้องผายับเขามาให้ไอ้ทรงมาก่อนนะ
ไก่ไปพ่อไปนี่
มันบ่พอได้ท้องผาท้องผานั่งตักไอ้ทรงบ่ได้บ่
เฮ็ดอีกบ่ นั่งตักไอ้ทรงเลยบ่
เอาก็นั่งรถเป็นหยัง
ไอ้ทรงท้องผาคืออยากอายแท
สิไป้อายผู้ใดบ่มีผู้ใดเห็นเอาดอกเพิ่นปิดตาเบิ่แล้วเพิ่นนะ
นั่งอยู่บ่พี่น้อง
<laughs>
ให้นั่งเลยบ่
ให้นั่งที่
นั่งโลดมาสัน
นั่งรถที
โอ้ย
ท้องผาก็นั่งตัก
ท้องผาบ่ค่อยเก่งเรื่องนี้แหม่ไอ้ทรง บ่ค่อยถนัดเลยแหม่
โอ้
โอ้ย ไอ้ทรง
ท้องผาก็เป็นตาหักจังสิละไอ้ทรงก็เลยหักท้องผา
อุ้ยท้องผากะฮักไอ้ทรงคือกันนั่นล่ะ
ท้องผา
ครับ
อันเรื่องนี้เรื่องศีลของท้องผานะไอ้ทรงนี่สิยอมยกให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องสำคัญพร้อมนะท้องผานะ
อีหยังอีกไอ้ทรง
ท้องผาสิเอาพ่อเอาแม่ท้องผามาอยู่น้ำไอ้ทรงก็ได้ว่าแต่ท้องผานั้นต้องตามใจไอ้ทรงสันได้น้องลา
ไอ้ทรงก็ใจดีแท้
เอาก็คนหากันก็ต้องเฮ็ดให้ได้เบิด
ก็สิละท้องผากันเลยฮักไอ้ทรงแห้งมือแรกนี่ท้องผาที่จัดให้ชุดใหญ่เลยได้ไอ้ทรง
ฮะ จัดให้สุดไง
แม่แล้ว
เว้าอีหลีสติเดนี้ท้องผา
อีหลีไอ้ทรงอีหลี แต่ว่าตอนนี้เฮามา example สักก่อนว่าจักหน่อย
ท้องผาหอมแก้มไอ้ทรงแล้ว
ปลุกกันมาเบิ้ง
ก็ให้ไอ้ทรงหอมแก้มท้องผาขึ้นนะเป็นอย่าง
อุ้ยได้ไอ้ทรงได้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 
ไอ้หอมได้อีหลีบ่
ได้ไอ้ทรง
น้ำตา น้ำสุปานี้อีลา ไปเบิ้ง บัตรสีบัตรเถลิงบัตรอีออนบัตรคนจน
ยังนะยังนะ
งูเขียวเกี้ยวหัวงูเขียวเกี้ยวหัว นี่ทำไม ป้าสิโท
เจ้าเห็นอีหยังนี่นะฮะน้าสองเจ้าเห็นจังสีได้จังไหนน้าสองฮะเจ้าเห็นจังสีได้จังไหนฮะ
ป้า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  ป้าใจเย็นๆป้า
อีหยังนี่ อีหยังนี่ มากอดจูบลูบค้ำกันยังอยู่กลางบ้านกลางด้านแบบนี้ไม่อยากอายผัวอายคนหาน้าสอง
ป้าเจ้าใจเย็นๆมันบ่แม่นก็ที่เจ้าคิดนะป้าสิ่งที่เจ้าเห็นมันบ่แม่นจังซั่นเด้อป้า
มันบ่แม่นคือที่ข่อยคิด ป้านข่อยเห็นสองหูสองตา สูเห็นคือป่าบ่ ฮะ หน้าทรงมันจะกี่หน่วยตาอยู่นี่นะฮะที่เห็นเจ้าเฮ็ดแบบนี้เจ้าคือเฮ็ดจังสี่หาหน้าทรงเจ้าบ่อยากอายผู้อายคนเนี่ยบอกบ่อยากอายลูกอายเต้าเนี่ยบ่เหรอฮะโอ๊ย รับบ่ได้รับบ่ได้อีหลี
ใจเย็น
พอ
แม่นยังครับ
ฟังเสียงกุดโตจัน ไก่ขันโกกอกสิแตกผมอยากแหกปากห้องให้ดังก้องสิสวงใจ โอ้ยน้อพ่อ
แม่นยังลูก
เจ้าก็สร้างเฮ็ดใด เอาไม่ปลาเดียวกันคนต้องยันยามเหยาะว่าพอผมเป็นบา
เฮ็ดไข่ตาไข่หน้าเอาอาและหน้าเบา คันหากว่าไทยบ้านเพิ่นหูขาวคือสิซอกนอกเอา ยานหามเข้าแม่นทรงหมอละเดนอโอ้ยโอ้ยพอเอ่ย
โอ้ยพอ
เออ
ลูกซ่อมพอมาโดนแล้วมีหลายแนวผิดสังเกต
อืม
เฮ็ดทุเรศแบบนี้แต่หูขี่ก็บ่นับถือนะพอนะ
แมนอยู่มึง
พอได้ลูก
หูฉี่บ่นับถือ
ไอ้
พอ
พ่อมึงนับถือหูฉี่
ท้องผา อีท้องผา ท่านเรื่องขึ้นสู่มือต่อหน้าซื้อปั่นต่อ รับหลังทำออดเสาะซ้ำพอเป็นแฟนอายไอ้ท้องผา ไอ้เฮ็ดจังสี่ได้จังใดฮะ ไอ้กะฮูว่าสีเหี้ยมหักไอ้สำใด ไอ้เฮ็ดกับสีเหี้ยมจังสีได้จังใดแบบป่าสีเหี้ยมบ่ยอม
เยี่ยมลูก
เห็นบ่หน้าทรง เจ้าเห็นกับลูกกับเต้าได้จังใดฮะ เจ้าก็หูจักว่าลูกเต้ามันเสียใจซ้ำใดที่เจ้าเป็นคนนิสัยแบบนี้เสียดายข่อยเสียดายแห้งอีหลีเสียดายข่อยเฝ้าเจ้ามาตั้งโดนตั้งดีเจ้าบ่ฮู้
ทานไม่บัด ทานได้เบิด ได้อีกได้
เจ้าบ่ฮู้จักในบ่อหน้าทรงฮะ ว่าข่อยก็เสียใจคือกันเจ้าฮู้จักบ่ว่าข่อยก็มักเจ้าคือกันนะฮะ ข่อยอยู่นี่ข่อยเรียกลูกเจ้าจนว่าไงข่อยถามมือใดมือนึงว่าเจ้าสิหนีตนข่อยสิแนมเบิ่งข่อย หนีหยังฮะ
ป้า
หักกับผู้หญิงข่อยก็บ่ได้ว่า อันนี้มาหักกับ กระเทยเนี่ยนะฮะ หรือว่า เป็นย้อนมึงมันบ่หาอีท้องผา เป็นย้อนมึงมันบ่มึงเฮ็ดให้เราเปลี่ยนใจแบบนี้ฮะมึงเฮ็ดอย่างนี้สิได้จังไดฮะ
เอาอีนี่แม่
แล้วมาเปลี่ยนใจกูเฮ็ดหยัง
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ป้า
หู้ไว้ก็ดีแล้วอีชะนี่เผา <laughs> สุปานี่ตั้งแต่ฉันเอาอยู่เฮือนหลังนี้เธอก็ไม่เห็นความดีของฉันเลยใส่ฉันแฮกทุกสิ่งทุกอย่างปานฉันนี่เป็นขี้ข้า ฉันจะบอกให้เธอตาแจงเด้อ นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป
นี่นะ
ฉันนี่แหละสิมาเป็นคนในของเฮือนหลังนี้ ในฐานะภรรยาของคุณบุญทรง <laughs> แม่นบ่ไอ้ทรง
ป้าเจ้าจะพาเป็นลม ด่ามันลำด่า
เอ็น
ลำด่า
กูด่าบ่ได้ กูด่าบ่ได้เอ็น
สุปานี้พออยากสีขีทีม
ได้
เอา ก่อนล่ำคือว่าจังสัน
อีหานี่นะก่อนล่ำกูไม่ได้เป็นยังสิไปกูไปทัวแท้แล้วนี่นะ น่าทรง
ครับ
อีท้องผา มึงไม่ต้องดีใจไปดอก จังใดกูกับบ่ยอมคือกัน มึงออกปากออกคำว่าสิมาเป็นภรรยา ของหน้าบุญทรงวติ
แมน
เฮ้อ คันบ่ได้ออกปากจากหน้าทรง กูกับบ่เสือเว้ย หน้าทรง เจ้าโตกัน ตัวดีเลยล่ะเจ้าเว่าออกมาดูว่าเจ้าสิเลือกเอาไผระหว่างข่อยกับลูกของเจ้า กับอีกระเทยนี่ที่มันเขามาก่อมากินเจ้านะฮะเจ้าสิเลือกเอาผู้ใดหน้าทรง
ป้า เจ้าฟังข่อยเด้อ อันเจ้าเขามาอยู่ในเฮือนข่อยนะข่อยก็ดีใจเจ้ามาดูแลลูกเต้าข่อยมาซอยการซอยงานนะข่อยก็ดีใจข่อยก็ฮักเจ้าอยู่ป้า
หากอยู่บ่อนหน้าทรง
มันก็ฮักอยู่ป้าแต่ว่าข่อยนะบ่เคยฮักเจ้าในฐานะแฟนในฐานะผู้สาว ข่อยนับเจ้าเป็นแค่สักป้าข่อยเป็นหน้าเป็นอาเป็นเลี้ยงหลานในข่อยซื้อ ในใจของข่อยตอนเนี่ย มันมีตั้งแต่ท้องฟ้าผู้เดียวสันเอง
สุปานี้หีงาม เอา
น่าทรงเจ้าก็ยังกับข่อยแบบนี้
ป้า
น่าทรง
หอมอีกจักบาทก็นะ
ป้าใจดีๆ
โอ้ย สูที่เศร้าบ่เศร้าเดี๋ยวนี้เหรอ กูก็บอกว่ากูบ่ได้มักมึงมักมึง <laughs> ป้า เจ้าบ่พอใจแมันบ่ที่ข่อยเลือกจังสิ ที่ข่อยเลือกเอาทองผา คันเจ้าบ่พอใจ เจ้าบ่เสียใจในเจ้าบ่เสียในการตัดสินใจของข่อย ก็เชิญเจ้าน่ะไปเก็บเอาผ้าเก็บเอาเสื้อเอาผ้าลงหนีจากเฮือนข่อยไป ออกไปจากเฮือนข่อย
ไปเลย
ไป ผ้าหน้าป้าสูไปไป ขันสูว่าอยากได้เงินใหญ่ท้องน้ำกูกับผ้ากันหนีไป ไป ผ้ากันลงจากเงินกูไป
ไป เอาแล้วหนี จะมาอยู่เฮียนหลังนี้
เอา
มาดีจ้า
บ่ดึงไห้คือด่ากูช็อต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 อยู่
อันไผสิเป็นผู้จ้างนั่งต่อ
เอากระท้องผาละเนาะ
อุ้ยคุณได้ท่องผานี่บอกค่ะ
แม น
อุ้ย
อยู่พันที่ล่ะ
สมัครขึ้นนี้ก่อนหน่อยเสียงสวรรค์วะ
แต่จังหวะจังสันน้อยส่ง
อายุน้ำเน
ได้เลยเดี๋ยวสิให้เงินเดือนแบบสูงเป็น 3-4 เท่าไปเลย
บอ
ตอนแรกเลยว่าไหน
1,900
1,900เหลือ500พ่อบอ
อุ้ยมักสิให้หลายเถอะ
หลายอยู่บ่ เอา500เนาะสันเนาะ
เออไปเข้าไปซื้อเกือบตอกแตกไม่ไปก้าวผมสวยๆเอี
อันนี้มันเป็นขี้ตุ่มเหรอแม่ใหญ่เอ็นส
อเริ่มตีหาเริ่มหนวดปงแล้วมันก็สวย
ว่าได้เลย
เจ้าเลือกทางถูกแล้วล่ะป้าต่อไปนะเจ้าดูแลท้องผาเด้อป้าเด้อ บัดนี้คอยสิผ้าท้องผาเข่าห้องเด้อบัดทีนี้
ไปป้ากันสิไปแก้ว
ป้าท้องผา
เอา
ฮะ เริ่มพี่เสียเถิดไม่ต้องมาคอยรอ